สมัยก่อนทุกข์ยากห้วยแคน มันแล้งทำนาปีละครั้งนี่อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ฝนไม่ตก ก็แล้ง มีท่วมบ้างมีแล้งบ้าง ท่วมก็ไม่มีที่ระบายน้ำออกจากทุ่งนา คนก็ยากจน เขามาบอกว่าในนี้โครงการของนายหลวงมาแล้ว พ่อก็วิ่งสามล้อไปดู ก็เห็น ว่าโอ้ดีใจ ทุกวันนี้มีโครงการของนายหลวง ได้ทำเขื่อนน้ำก่ำส่งน้ำเข้าห้วยแคน มาที่หาราษฎร ได้ทำนาปีละ2 ครั้ง ถ้าท่านไม่ทำให้เราเราก็ทุกข์เหมือนเดิมจนเหมือนเดิมอาศัยน้ำในฟ้าลงมาไม่พอพอพระทัยมากๆที่ท่านยังไม่ทิ้งลูก ยังไม่ปะไม่ทิ้งลูก ทิ้งราษฎร
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตอย่างพอเพียง
แม่น้ำปากพนังเมื่อก่อนนะครับเป็นแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่มาระยะหลังจากความไม่แน่นอนของระบบนิเวศในธรรมชาติฝนที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาลเป็นสาเหตุหลัก บางครั้งเราก็โดนน้ำเค็มท่วมพื้นที่ไม่สามารถจะรักษาสภาพของพันธุ์ข้าวไว้ได้เพราะมันมีความเค็ม เพิ่มขึ้นทำให้ต้นข้าวต้นกล้าที่เราปลูกเสียหายและประกอบกับมีการส่งเสริมการเลี้ยงกุ้งกุลาดำจากการที่เกษตรกรจะขาดความรู้เรื่องระบบนิเวศการเลี้ยงกุ้งตรงนั้นก็เลยมีการล่มสลาย
ส่วนหนึ่งที่จะแจ้งให้ได้ ว่ากำลังทำอยู่ คือโครงการที่ปากพนัง ซึ่งปัจจุบัน พื้นที่ทำนาเป็นแสนไร่ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ ทำข้าวไม่ค่อยมาก ก็เสีย ด้วย น้ำมากเกินไปหรือน้ำน้อยเกินไปทั้งสองอย่าง บางคนอาจจะแอะว่านากุ้งล่ะ นากุ้งก็ จะทำนากุ้งได้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน ประชาชนที่ทำกิจการเหล่านั้นก็จะร่ำรวย ไม่เสีย เพราะว่าแยกน้ำกร่อยกับน้ำจืด ในโครงการเป็นโครงการที่ เล็งเอาไว้ ให้สร้างได้ผล ภายใน3 ปี
ปัจจุบันนี้เกษตรกรในพื้นที่ก็สามารถนำน้ำจากโครงการประตูน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์ขึ้นมา ใช้ในภาคการเกษตรได้อย่างเต็มภาคภูมิแก้ปัญหาเรื่องน้ำเค็มลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ได้อย่างชัดเจนเห็นชัดเจนว่าการทำนาข้าวเริ่มจะเห็นผลไม้ผลยืนต้นที่มันแคละเกล็นและขาดน้ำอยู่ก่อนก็เริ่มจะมี ใบสีเขียวสดชื่นขึ้นมาทำให้เกษตรกรและคนในลุ่มน้ำปากพนังที่อยู่ปลายน้ำมีความหวัง ด้วยความรักและ เห็นถึงความห่วงใยที่พระองค์มีต่อพระสกนิกร ในพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง รู้สึก ตื่นตันใจและประทับใจครับในสิ่งที่ท่านมอบให้กับประสบนิกรทั่วไปนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับทุกคนจะรู้สึกประทับใจและรู้สึกซึ้งในทุกสิ่งที่ท่านให้ครับ
พ่อจึงสอนเราให้ทำฝน เก็บกักน้ำไว้บนภูบนผา ชะลอน้ำไม่ให้ไหลบ่า ให้ดินชุ่มชื้นทั้งผืนป่า เมื่อแหล่งน้ำสมบูรณ์ก็เกื้อกูลป่าหลากชีวิตนานา จึงมารวมกัน